ทดสอบคนไหวพริบดีกันนะคะ ใครตอบถูกเอาไปเลย 1,000 บาท พี่ว่างไหม 313 326 37 หนึ่ง สอง สาม หมดเวลา 515 52 10 56
ฮะ 56 11 ค่ะ
ผิด 11 10 12 20 13 30 15 15 เท่าไหร่วะ 15 เท่าไหร่ 15 50 ไอ้ยา ไม่ได้ 3 3 9 3 4 12 36 ติดตามอยู่ค่ะ รับไปเลยค่ะ 1,000 บาทค่ะ 515 52 10 53 15 55 55 55 ผิด A ant มด B bird นก C cat แมว E
E eleven ช้าง
E eleven ช้าง รับไปเลย 1,000 บาท เอาเลยค่ะ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 5 35 เข้าไปดูกันตามได้เปล่า ติดตามนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ 1,000 บาทช้อปปิ้งพอดีเลย
ช้อปปิ้งพอดีเลยค่ะ มาซื้อรองเท้าค่ะ
64 75 ได้เท่าไหร่ 22 ได้เท่าไหร่ ใครรู้คำตอบนะคะ คอมเมนต์เลยค่ะ และเจอกันในไลฟ์ 2 ทุ่มตรง ลิงก์แรกหน้าโปรไฟล์ค่ะ